เลยค่ะวันนี้ก็เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งของคู่เรา20กว่าปีเนาะพี่เนาะครั้งแรก
20 กว่าปีใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่เสก
ความรู้สึกครับเป็นไงบ้างครับ
อ้าวเสร็จก่อนแล้วกันรู้สึก
อ่ะพี่เสกก่อน
ก็
ง่วง
<laughs>
ง่วงง่วงเพราะว่ามันไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้ <laughs> นอนไปชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
เออ
รู้สึกดีใจนะครับที่ ทุกคนยังให้กำลังใจกันอยู่แล้วก็ยังสนใจในข่าวคราวของเราอยู่นะครับ ก็ ผมกับกานต์ก็อยู่ด้วยกันมา ตั้ง
20กว่าปี
20 กว่าปีแล้วนะครับนึกสึกว่าวันนี้มาดูคนแก่แต่งงานกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะสนใจขนาดนี้นะครับเพราะนี่อยู่กัน20 กว่าปีแล้วก็มีลูกตั้ง3 คนแล้วนะครับ
อืม
ก็ ไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามันผ่านมาหมดแล้วนะครับชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากมาย ก็ดีใจนะครับที่ขอบแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มากันนะครับ
พี่การล่ะคะ moment เจ้าสาววันนี้เป็นยังไงคะพี่
ค่ะพี่กานต์ล่ะคะ อืม
ก็โอเคนะคะ เมื่อวานจะตื่นเต้นกว่าวันนี้ <laughs> วันนี้จะแบบว่า แบบมันร้อน
อ่า
<laughs> ก็โอเคคือเมื่อตอนแรกเราจะไม่คิดอะไรแต่พอเมื่อวานเออมันก็เริ่มคิด
อืม
เออจะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อคืนนอนหลับไหมครับพี่กานต์
ไม่ค่อยหลับอะนะ
ไม่ค่อยหลับ
ที่นอนไม่หลับเพราะว่าต้องตื่นเช้า
เพราะว่าเราจะนอนกันเกือบเช้านะ
ตื่นเช้ามา ปกตินอนกันตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย
อืม อ่ะอย่างพิธีช่วงเช้าวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่
พี่ช่วงเช้ามีอะไรบ้างคะ
อืม
ก็มี ผู้ใหญ่สองฝ่ายมานะครับด้วยกัน มีคุณแม่ของ กานต์เขานะครับแล้วก็พี่ติ๊กชิโร่เป็นผู้ใหญ่ฝั่งผม
อืม
แล้วก็ทำกันง่ายๆนะครับง่ายๆสิ่งที่สำคัญก็คือ งานเนี่ยน้องเสือไทเกอร์เนี่ยเขาเป็นคน อยากจะทำให้พ่อให้แม่นะครับเขาก็งงเพราะว่าเขางงว่าเราไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมอะไร
ไปไหน
อืม
เขานึกว่าเราเคยแต่งงานกันแบบนี้แล้ว
เขาไม่รู้เลย
เขาไม่รู้พอเขารู้เขาก็อยากแต่งงานให้ พ่อกับแม่ให้แม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาวซึ่งกานต์เขาก็ เคยบอกตั้งนานแล้วว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวบ้าง
เออบอกตลอดเวลาดูทีวีมีใครแต่งอยากใส่ชุดอยากใส่ชุดนะจำได้ปะ
อ่า
เออ
ชุดนี้ก็ออกมาแบบตามในความต้องการเราเลยพี่กานต์
อันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวตอนคืนมีอีกชุดหนึ่ง
เออเห็นว่าเป็นดีไซเนอร์ไทยใช่ไหมคะพี่
เห็นบอกเมื่อเช้า
ค่ะใช่ใช่
เออ
พี่กานต์ตัดใหม่เลยใช่ไหมคะ
ตัดใหม่ค่ะ
ใช้บริการ ใครครับพี่
คุณสันร้านอะไรนะ
วนัทกุตู
อ๋อเออเออใช่ใช่
วันนัทกูตู
Last First
อืม อ่า อย่างตอนเช้านอกจากมีพิธีขอขมาผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างงี้
มีมอบแหวน
มีมอบแหวนมอบสิ่งของอะไรกันด้วยมีอะไรบ้างคะพี่
ของมั่นเออ
ก็ แหวนเกลี้ยงแลกกันนะคะ
ค่ะครับ
อ่า
ก็แหวนเพชร ก็วงไม่ใหญ่
อ่ากี่กะรัตคะ
ประมาณ3
อืม
อื แล้วก็
แล้วของพี่เสก
มอบสร้อยนี่
สร้อยพระ
ได้ข่าวว่าราคาดีเดี๋ยวไปขาย
<laughs>
ไปจำนำซะหน่อย
เป็นสร้อยที่พี่เสกชอบอยู่แล้วอยากได้หรือว่ายังไงคะพี่
ไม่หรอกผมไม่อยากได้อะไรแล้วผมมี
อ๋อเซอร์ไพรส์
เขาก็
อ๋อพี่การอยากเซอร์ไพรส์
เอามาให้ผมนะครับสร้อยปกติไม่ใส่สร้อยทอง
ปกติเขาไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ได้แขวนอะไร
ทองกี่บาทครับพี่การครับ
ไม่บอก
เอา
<laughs>
ถึง10 บาทไปเลย ถ้า10 บาทก็ประมาณ300,000ใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่
จะเอาไปจำเหรอ
เราราคาขึ้นนะคะพี่
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกคะเห็นว่ามีเพชรชุดเครื่องเพชรมีทองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีชุดเครื่องเพชรกับชุดอืม
มีทองเป็นชุดนี้ก็จะมีตุ้มหูแล้วก็สร้อย
อืม
เป็นกำไรมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพชรก็จะมีสร้อยมีตุ้มหูแล้วก็มีข้อมือ
อืมมีเงินสดอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่สินสอด
เงินสดอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
รอบนี้ก็คือไม่ได้มีสินสอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่มีครับเพราะว่า
ไม่ต้อง
คือที่แต่งเนี่ยเพราะว่าอยากให้เขาดีใจได้สวมชุดเจ้าสาว
อืม
ไม่จริงๆไม่อยากเอาทรัพย์สินอะไรมาโชว์กันหรอก
อืม
เพราะว่าก็ไม่ค่อยร่ำรวยอะไรมากมายเท่าไหร่
อืม
นะครับก็จะมีแต่เครื่องเพชรแล้วก็ทองที่ทำมาใหม่
พอพอพอดีพอดีนะ
ไม่ได้
ให้เป็นพิธีการที่แบบว่าสมบูรณ์อะเนาะ
ไม่ ก็
บางคนไม่ทราบว่าตอนแรกทำไมไม่มีพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับเสกย้อนไป20กว่าปีเพราะอะไรครับพี่
ตอนนั้นเนี่ยเราออกอัลบั้มชุดแรกนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคือประเทศไทยนี่ ต้องปิดบังเรื่องลูกเรื่องเมียเนี่ยนะฮะ
ปิดปิดปิด
อืม
ก็เลย
ก็เลยอยู่ไปเรื่อย
กินข้าวกัน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากินข้าวกันตอนเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับ สาเหตุก็คือไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเรามีเมียแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่ดัง
อ่า
ตอน เอาว่ากันตรงๆแบบนั้น
ๆชุดแรกนะ
เออ
ชุดแรกเลยนะ
ชุดแรก
จ
อืม
น 3-4 ชุดมั่งถึงเปิดเผยว่าเรามีลูกมีเมียแล้ว
ไปอังกฤษเราไปอัง
เออ อืมอืมอย่างความรู้สึกตอนนั้นที่มันต้องปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เสกอึดอัดไหมคะพี่
อึดอัดไหมครับพี่
ก็อึดอัดนะเพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกับลูกๆเท่าไหร่
อืม
อืม
ไปก็ต้องหลบๆซ่อนๆ
อ่า
นะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ ไม่ต้องหลบซ่อนแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องละ
นะฮะ
อืม
อย่างการแต่งครั้งนี้มีให้คำมั่นสัญญาอย่างไงกันบ้างไหมครับ
อะไรนะ
ให้คำมั่นสัญญา
มีคำมั่นสัญญาอะไรระหว่างกันสองคนไหมคะ
ก็คงเหมือนเดิมอะค่ะอยู่ไปจนตายไม่เลิกกันแล้วเนาะ
อืม
<laughs> เพราะ
พี่เสก
ใช่ไหม
ว่ามันแก่
ล่ะคะพี่เสก
พี่เอก
แล้ว
ล่ะคะ
เออ
ผมจดทะเบียนกับการมา3
สาม
สองครั้ง
ครั้งแล้ว
อ่า
ครับ
คงไม่มีคงไม่อยากครั้งที่3
เออ
เพราะว่าแค่2 ครั้งก็หมดตัวแล้วผม
เออ อันนี้ถือเป็นคำมั่นสัญญาใช่ไหมครับ
<laughs>
เพราะว่าสัญญาตอนนี้ชีวิตมอบให้เขาดูแลนี่เขาก็มาแต่งบ้านใหม่หมด
เออ
อืมครับผม
ตอนช่วงที่ผมเอาบ้านมาเป็นบริษัทก็บ้านเละเทะไปหมดการเข้ามา
ทำใหม่เออ
ให้หาช่างมาทำให้สวยงาม
ยังไม่เสร็จดีเลยเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตั้งเมื่อคืนก็ยังมาดูบ้านอยู่เลยบ้านเพิ่ง
อืม อืม
ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับครอบครัว
มันพังเยอะอะเนาะ
กับ เออกลับมาครั้งนี้นี่หวานกว่าเดิมไหมคะ
ทางเยอะ
ก็ดีนะคะคือแบบว่ามันโตแล้วไงก็ไม่มีเรื่องหึงอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะเหมือนกับเป็นเพื่อนไปด้วยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เป็น
ไม่หวานอ่ะโหดกว่าเดิมอีก
อืม
<laughs> เออ
อืม
เห็นพี่เสกเองก็พี่การแชร์แชทพี่เสกก็บอกรักอยู่บ่อยๆนะคะพี่
ก็ครับก็รักเขาอยู่แล้ว
เอ
<laughs>
ปกติโรแมนติกแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่เสก
อ
ไม่ค่อยได้โรแมนติกเท่าไหร่หรอกเพราะว่า อยู่ด้วยกันแบบทุกวันทุกวี่วันนะครับ
แต่ก็บอกรักกันบ่อยๆนะเนาะ
ก็ บอก
เออ
อืม
วิธีการแสดงความรักของพี่เสกเป็นยังไงบ้างคะพี่
บ่อยขึ้น
อะไรหล่น
อ้าว <laughs> วิธีการแสดงความรักของพี่เสกเป็นยังไงบ้าง
บอกถามพี่เหรอ
ใช่ใช่พี่เสก
อ้าว ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกเขาว่า
บอก
ฉันรักเธอนะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เป็นห่วงเขา
อืม
ที่ต้องช่วยประคับประคองกันนะครับ
อืม
หลังจากนี้ตั้งใจจะทำอะไรให้พี่กานต์เป็นพิเศษไหมคะ พูดถึงก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นอะไรดีๆ
อืม
ก็ทำช่วยกันนะเนาะ
ของชีวิตเหมือนกัน
ตอนนี้
ช่วยกันทุกอย่าง
ก็อยู่ในช่วงที่กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ก็คงเดี๋ยว จังหวัดไหนที่น่าท่องเที่ยวจะพาเขาไปเที่ยวแต่คงไม่ได้ไปฮันนีมูนอะไรกัน
ฮันนีมูนเออ
มากมายหรอก ไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้อะไร
ไม่
เออ
อยู่ในประเทศไทย
ไปหรอกตอนนี้
<laughs>
แล้วพี่กานต์ล่ะคะคาดหวังไหมว่าชีวิตหลังจากวันเนี้ยจะเป็นยังไง
โควิด
มันจะเป็นยังไงต่อไป
ต่อไปเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทะเลาะกันแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะอยู่ด้วยกันไปจนตายไปด้วยกันดีกว่า อืม
อืม
เหมือนแต่ก่อนก็เราก็คาดหวังนี้การก็คาดหวังเนี้ยแต่เธอไม่รู้
อืม
อืม
คืออายุมันเยอะขึ้นน่ะ
ก็เหมือนกับเป็นสมหวังนะเพราะว่าการคิดอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยมาตลอด
อายุมันเยอะขึ้นมันก็ไม่คงไม่ทะเลาะกันเรื่องเด็กๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออ
ก็ต่างคนก็ มี
มีหน้าที่
มีหน้าที่ที่ต้องทำ
อืม
ลูกๆว่าไงบ้างคะมี moment นี้ของคุณพ่อคุณแม่
อะ อืม
น้องเสือน้อง
เขาดีใจนะ
อืม
ทั้งสามคนแต่เขาแบบแสดงออกแบบให้เราเห็นเฉยๆนะแต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากมาย
อืม
อืมอันนี้เรียกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ
สงสัย <laughs> ก็มันก็
ลง Guinness Book เลยนะ
เออ <laughs> ยังไงคะพี่
นี่มันก็น่า
ลง Guinness Book หน่อย
แปลกอ่ะอืม
<laughs>
แต่งงานมาจดทะเบียน3ทีแล้วนะเนี่ย
เออ
ครั้งแรกก็เลิกไปหย่าไปครั้งที่สองก็หย่าไปครั้งที่สามคงไม่หย่านะ
เออ
เพราะไม่มีเงินค่าหย่าแล้ว
มันมีอะไรจะหย่าแล้ว
เมื่อกี้พี่กานต์บอกว่า
<laughs> ยึดหมดละ
พี่กานต์ก็บอกว่าแปลกรู้สึกแปลกส่วนตัวเองก็รู้สึกแบบนั้นเหรอคะว่าแบบไม่ถึงจุดนี้
ไม่ฮะเลิกกันไป 5 ปีไงแล้วอยู่ดีกลับมาจดทะเบียนสมรสได้ไงยังไม่พอได้แต่งงานอีกถือว่าโชคดีนะ
อืม อ
อืมืเพราะว่าถือว่าเขาก็ทำให้เราเออ
ม
สงสัยจะสงสารใช่ไหมเห็นเวลานอนดูทีวีไม่อยากใส่
สงสาร
<laughs> เออ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับที่แบบว่าเราคู่เราแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยจนแบบในที่สุดมันก็มีวันที่แบบ happy ending อย่างวันเนี้ย
ทุกอย่างลงตัว happy ending
อืม
ก็โอ้ที่ผ่านมามัน โหดมากเนาะ
อืม
แต่ละเหตุการณ์ <laughs> ไม่อยากจำดีกว่า
อืม
อืม
อืมอืม
วันนี้
อันนี้เริ่มต้นใหม่ดีกว่า
อืม วันนี้น้องๆก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เต็มที่เลยเตรียมงาน
ค่ะมากันครบ
อืม
งานเย็นมีอะไรให้เซอร์ไพรส์บ้างไหมคะพี่กานต์
ลองถามไทเกอร์
เขาจัดงาน
เขาเป็นคนทำงานไม่รู้เรื่องเลยคิวอะไรเนาะ
อย่างเราเป็นนักร้องต้องเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
พิเศษต้อง จัดคอนเสิร์ตไหมฮะงานคืนนี้
คืนนี้เหรอ ผมคงไม่เล่นหรอกมีนี่คนนี้พี่เท็ดดี้
เจก็ไม่รู้
ไม่แล้วแต่
เขาจะเล่น
feel อย่าเลยเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวคงมีน้องๆเข้ามา
ก็
ค่ะ
ช่วยเล่นแล้วก็ใครมาก็เชิญขึ้นบนเวทีนะครับ
อืม
ก็คงจะเป็นงานเลี้ยงแบบสบายๆผมไม่ได้เชิญคนเยอะเชิญคนประมาณสัก
จริงๆแล้วมันเป็น private เนาะ100
100 คนเอง
กว่า
ประมาณ100 คนนะคนที่แบบอยู่ใกล้ๆกัน นะครับไกลๆก็ไม่ได้เชิญเพราะเกรงใจเขา
เพราะว่าเรา ต้อนรับไม่หมดอะเนาะ
ค
อืมื
อแต่งเพื่อให้รู้ว่า เรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มา แต่งงานกันซึ่งเป็นเคล็ดด้วยนะเพราะที่ผ่านมามันไม่ได้แต่ง
อืม
มันก็เลยเดี๋ยวก็หย่าเดี๋ยวหย่าเดี๋ยวเลิกกัน
มันก็เลยเลิกกัน ก็เหมือนกับตอนนี้ทำให้มันดีที่สุด
คราวนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำเป็นพิธีรีตองก็น่าจะได้หย่าละ
ค่ะ
ณตอนนี้พี่กานต์ยังมีอะไรอยากจะขอพี่เสกอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะขอให้เขา หายเป็นสุขภาพแข็งแรงทุกอย่าง ทั้งโรคไบโพล่าก็ต้องหายเนาะใกล้แล้วล่ะเนาะ <laughs>
วันนี้อาจจะซึมๆนิดหน่อยเพราะ
เพราะว่าง่วง
ง่วงแล้วก็เป็นตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับสุขภาพนี่ไม่
อ๋อ
100%
ค่ะ
ต้องรักษาอยู่ไปเรื่อย
สมัยก่อนมาสัมภาษณ์ตรงสนามนี่ไง
อืม
สนุก
พีคเต็มที่เลย
ๆอันนั้น
นั่นเป็นไบโพล่าฝั่ง
ค่ะ
อ่า
เออ
ฝั่งพีค
อีกอย่างหนึ่งฝั่งพีคฝั่ง mania
ค่ะ
เออ
ตอนนี้ depress อยู่
ดีละอย่าเพิ่งแมนเนียตอนนี้
ทรมาน
เออ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบติดตาม
ระเบิดลง
ติดตาม
คู่เราไหมครับ
อืม
คนร่วมแสดงความยินดีเยอะ
เชิญก่อน
ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรเรานะคะสำหรับ อะไรนะ เน็ตกากาก็แล้วแต่เถอะ <laughs> ตาเธอมั่ง
ผมเองไม่ค่อยได้ไป ติดตามอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็
ไม่ได้อ่านอะไร
พักเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าไหร่หรอก
อืม
ส่วนใหญ่จะนอน
เพิ่งกลับมาจับ ไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้งเพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องพักผ่อนแล้วก็พักฟื้น
อืม
ต้องขอขอบคุณทั้งแฟนคลับที่อยู่ใน โซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่
ใช่
ยังรักกันอยู่นะครับมีอะไรก็ ผมมีข่าวมีเรื่องอะไรก็จะมาตลอดแสดงว่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิมต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
ประชาชนที่รักพิเศษ
แล้วก็ขอบคุณคนจัดงานนี่คุณอั๋นอยู่นี่
<laughs> คุณไทเกอร์อยู่ไหนไทเกอร์
คุณไทเกอร์
ไม่รู้ไปไหน
ก็อยู่นะแล้วก็เดี๋ยว
ถ้างานเช้าที่เราเห็นอยู่คุณแซง
ไปนอนแล้ว
อ๋อน้องแสงน้องแสงน้องแสงอยู่
อ๋อน้องแสง
ผมงานเย็น
นี่
อันเย็นอันนั้นกับไทเกอร์
ก็คงจะ อยากให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันนานๆแบบนี้นะครับตลอดไปขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
พี่เสกคะขอ moment แบบบ่าวสาวได้ไหม
หวานหวาน
มีแบบแก้มนิดนึงได้ไหมคะพี่
ช้าๆนะครับพี่ช้า
ช้าๆนะคะ
แช่ไว้เลยค่ะพี่
แช่เลย
แช่ไว้เลยค่ะ ดีค่ะพี่
นี่ค่ะ
เฮ้ยขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อ่ะพี่กานต์หอมคืนค่ะ
ดีค่ะพี่แช่ไว้เลยค่ะพี่กานต์แช่ไว้ค่ะพี่กานต์แช่ไว้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่กานต์ดูเขินๆนะคะวันนี้